ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์โปร่งนะครับง่ายๆนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงในวันที่ฝนพรำนะครับ
วันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่าง
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ง่ายนะครับ ถือว่าง่ายเลยนะครับ มีคอร์ด วนนะครับอยู่ 4 คอร์ดด้วยกันนะครับ คอร์ดแรกนะครับก็จะเป็นคอร์ด G คอร์ด2นะครับก็จะเป็นคอร์ด D คอร์ดที่3นะครับ E minor คอร์ดที่4คอร์ด C นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ G นะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่นเพลงนี้กันนะครับ เราก็ต้องตั้งสายก่อนนะครับ เพลงนี้นะครับตั้งสายเป็น E ตรงมาตรฐานเลยนะครับ ทุกสายนะครับ แล้วคอร์ดนะครับอย่างที่บอกนะครับก็จะมีคอร์ด G อ่ะดูอีกทีนะครับช้าๆนะครับ G ต่อไปคอร์ด D นะครับ ต่อไปคอร์ด E minor นะครับ แล้วก็คอร์ด C นะครับ วิธีการตีคอร์ดมือขวานะครับก็ basic เลยครับง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการดีดแบบนี้นะครับ ลงลง โอเค วันนี้เราจะใช้วิธีการดีดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราท่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง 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 ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น ครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็จะเล่นเพลงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ผมพยายามหาเพลงง่ายๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่ฝึกเล่นกีตาร์นะครับ ได้ ลองเล่นกีตาร์จากง่ายๆดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ฝึกช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนอหัวใจผมพาเป็นสิบผืนก็ยังไม่อุ่นหนอหัวใจ นานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันแล้วมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ อยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาไว้ในตอนที่เคียงข้างคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอ ก็เธอคือหวานใจตลอดอย่าหนีฝนพรำไปกอดใครนะเธอ อย่าหนีฝนพรำไปกอดใคร ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไป ซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ